สวัสดีครับทีกวินครับชื่อเล่นชื่อชายนะครับปัจจุบันทำธุรกิจเพาะเลี้ยงเห็ดแครงแล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดแครงครับ ครับผมก็ชอบในดีไซน์ของมันครับผมแล้วก็ออปชันต่างๆที่ให้มาค่อนข้างจะเยอะเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีด้วยครับ จริงๆมองรถไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีศูนย์แล้วก็พอศูนย์เปิดเราก็ก็ตัดสินใจซื้อนะครับแล้วพอรู้ว่าคนที่มาทำตลาดเป็น CHOOKIAT ก็เลยมั่นใจก็เลยตัดสินใจซื้อเลยครับผม ครับก็ประทับใจมากครับผมน้องๆ ไอ แอม ทุกคนให้บริการดีมากให้คำปรึกษาให้ความรู้ให้คำแนะนำเพราะรถออปชั่นเยอะมากประทับใจครับทุกคนที่มาให้บริการนะครับผม ครับผมก็เป็นอีกออปชันหนึ่งที่ทำให้เรา ตัดสินใจนะครับเพราะว่าโอ้ตั้งห้าปีในการบริการแบบ ถ่ายน้ำมันเครื่องและศูนย์บริการเราแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับอันนั้นดีมากเลยครับผมแนะนำครับ ก็อยากให้เปิดใจนะครับกับแบรนด์น้องใหม่ที่มาจากประเทศจีนนะครับ Great Wall Motor เป็น ยี่ห้อใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าออปชันอะไรของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้ผมตัดสินใจแล้วคิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบนะครับในเรื่องนี้ลองพิจารณาดูครับผม หากใครที่ต้องการหารถ SUV สักคันหนึ่งนะครับก็แนะนำ GWM นะครับที่ CHOOKIAT HATYAI ครับเพราะว่าเขาเป็นศูนย์บริการที่มาตรฐานนะครับของชาวใต้อยู่แล้วครับผม